ถ่ายเห็นหน้า สวัสดีครับพบกับผมนะฮะวันนี้เราจะมาเป็นทหารกันนะมาครับตามมาครับผม อย่างแรกครับอย่าเดินตามใกล้ครับให้มันเห็นหมดครับ เอาถ่ายดีๆดิ เราจะต้องเดินอย่างนี้ มาแต่แล้วครับถึงมาแล้วเราต้องทำอย่างนี้ครับผม อย่างนี้นะครับมาถ่ายด้านหน้าครับด้านหน้าเป็นด้านหน้าครับผม นี่ครับการซุ่มยิงฮะ เรียบร้อยครับผมไป ครับผมถ่ายตามมาเลย จุดซุ่มยิงที่หนึ่งครับไม่ต้องมาไกลเอาให้มันเห็นเต็มตัวนี่ ขอสาธิตวิธีการปาระเบิดที่สุดสมมติว่าอันนี้คือระเบิดครับ ถือดีๆถือดีๆนี่คือระเบิดครับ ไปไกลๆครับไปไกลๆ ไม่ไกลขนาดนั้นมันใกล้ๆอยู่ สาธิตวิธีการปาระเบิดนะครับไปไกลๆก่อน เราควรที่ต้องปาแล้วก็ หมอบก้มไว้ครับเพื่อไม่ได้โดนสะเก็ดระเบิดจากตัวเองครับแล้วปาให้ไกลจากตัวเองมากที่สุดนะครับผม อมนะฮะมาครับ
พี่คิวไป จัดไป
เห็นหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดแม่
เอาถือไว้ ถือไว้อย่าไปกดแล้วนะ และตอนนี้เราก็จะถอดกระเป๋านะ ถอดกระเป๋าก่อนแล้วจะมาสาธิต อย่าไปสนใจอย่างอื่น สาธิตวิธีการคลานนะครับผม ไม่ต้องหลอกขนาดนั้นก็ได้มาถ่ายด้านหน้า ถอยไปเลยถอยไปอีก วิธีการคลานที่ถูกต้องควรจะจับปืนไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ คลาน อย่างนี้ครับแต่วิธีการคลานกลับหลังครับควรทำอย่างนี้ครับผม อย่างนี้นะครับ เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะ เราไปลุยป่าครับแป๊บ สมมติว่านี่คือปืนที่ติดมีด ผมจะติดมีดอยู่นะผม วิธีการจับปืนนิ่งๆหน่อยไหม
นี่
จับปืนให้ถูกวิธีครับเวลาปืนติดมีดก็จะแทงครับ
นี่เราต้อง มาทำ
เราต้องจับตรงนี้ให้มันครับ
เล่น
แล้วจับตรงนี้ครับ แทงเข้าไปตรงกลางหัวใจเลยนะครับผมครับ ตามผมมาครับ ตอนนี้เราไปบุกป่าทำไมถ่ายไม่ดีเลยอ่ะถ่ายก็เดินช้าๆถ่ายจ้ะ
ไม่ว่าปะ แย่ปากพี่คิวนะ
เดินช้าๆดิไม่ต้องวิ่งเวลาพี่วิ่งก็เดินเดินไป วิธีการซุ่มยิงแบบระวังตัวเวลาอยู่ในป่าให้ถูกต้องนะครับ ก็ มองซ้ายมองขวากันนะครับผม นะเป็นหูเป็นตากันนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีบังเกอร์แล้วเนี่ย นะฮะวิธีการปาระเบิดไปจากออกจากบังเกอร์นะครับผม เราควรที่ ผมขอสาธิตระเบิดเหมือนกันครับไม่ได้เตรียมมา อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว สาธิตวิธีการปาระเบิด ถ้าอยู่ในบังเกอร์ครับ ให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในท่านี้ครับผม แล้วก็อยู่ในท่านี้ครับ เพื่อป้องกันการโจมตีเพื่อเวลาว่าเราโจมตีแล้วจะอยู่ที่ทันทีนะครับผม
ไอ้มา เฮ้ย
แล้วก็ ปาระเบิดไปครับ หมดลงครับปุ้มเวลาโจมตีคนจากบังเกอร์นะครับให้โจมตีอย่างนี้ครับ แล้วก็หมอบลงอย่างนี้นะครับผม มาเนี่ยครับมาเนี่ยนะ
นิ่งๆนะ ดีมาก
ผมจะมาสาธิต วิธีการใช้ปืนฮะ วิธีการใช้ปืนของM16 ที่ทหารปัจจุบันชอบใช้นะครับ ชอบใช้แบบนี้ครับแมกกาซีนแบบนี้ แล้วจะติดมีดไว้ตรงนี้ครับผมเห็นบ่อยครับ หลายๆคนอาจจะเห็นครับ และนี่ก็คือ การ ฝึกเป็นทหารของผมนะครับ ครับสำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ